วันนี้นะคะเราจะไปส่งรถกันถึงสองปอกันเลยทีเดียว เพราะว่าคันนี้ไปส่งที่ปราจีนนะคะ แล้วคันนี้ไปส่งที่ปทุม จะเอารถไปส่งถึงมือลูกค้าเลยนะคะ คันนี้นะ ลูกค้านะทำอาชีพแอร์โฮสเตสนะคะ ส่วนคันนี้ลูกค้าทำอาชีพเกษตรกร เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้ากันเลยจ้ะ ไป
ผมนายธีรพงศ์ พุทธสวัสดิ์ อาชีพขับรถ อยู่จังหวัดปราจีนบุรี ใครสนใจ ซื้อรถสมชายคาร์เซ็นเตอร์ อรัญประเทศ มีการบริการจัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น รถไม่ดี ที่นี่ไม่ขาย สมชายสุดยอด
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิพงษ์ ป้ายพงศ์ครับ อยู่จังหวัดปทุมครับทำงานอาชีพบริษัทครับ รถสมชายโซ่ดีทุกอย่าง ไฟแนนซ์จัดฟรีส่งรถถึงหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่าง คนสนใจรถมือสองที่สนใจสมชายคาร์เซ็นเตอร์ส่งถึงบ้านฟรีทุกอย่างครับ เยี่ยมครับ